พ่อเสียบไม้ไหม
ไมมันมีไหมล่ะ แบตได้เท่าไหร่แล้ว
แบตได้เกือบ100
โอเคเสียบเลยเสียบเลย เอาทำไมคุณเขาไปไหนมาอ๋อ
หลังจากจบคู่นี้แล้วนะครับ เสร็จประมาณกี่ทุ่มครับ ตี 2นะครับสีน้ำเงินนะครับ อาศัยป่าเอชุดสีแดง
เป็นสนามที่2นะครับในออนไลน์ครับสนาม2ตอนนี้ครับสมบัติ Academy ครับในชุดสีน้ำเงินครับกับ บ้านณัฐมนครับในชุดสีเหลืองครับ เป็นคู่สุดท้ายแล้วครับคู่ที่12ครับในสนามที่2ครับในสนามที่2คู่ที่12นะฮะสมบัติ Academy ครับใน ชุดสีน้ำเงินครับ
ก็นึกว่าจะได้ใส่ฝั่งนี้
สมบัติ Academy พบกับบ้านณัฐนนท์ครับในชุดสีเหลืองครับ ออนไลน์กันสดๆ2สนามพร้อมกัน2สนามเหมือนเดิมนะทั้งสนาม1และสนาม2นะฮะ นี่ฮะ ณัฐนนท์ต้องชนะอย่างเดียวฮะเพื่อเข้ารอบครับแต่สมบัติ Academy มาเล่นๆครับแต่นัดแรกเนี่ยยิงเขาโหดเหลือเกินครับสมบัติ Academy หนักๆเลยฮะ เดี๋ยวคอมเมนต์ในออนไลน์ก็มาอีกครับมาเล่นๆแต่ยิงหนักๆ เกมเริ่มครับ
ดูเกมในสนามที่หนึ่งครับสีแดงนี่อาศัยป่าเอ
ในสนามที่ 2ครับมาแล้วครับตอนนี้ บ้านณัฐนนท์
มาถึงริมเส้นหน้าประตูครับอ๋อลูกนี้หลุดออกไป
บ้านณัฐนนท์ บ้านณัฐนนท์
เสร็จครับ
โดนไปเอ้าโอ้ย ทำเป็นเล่นไปครับเปิดมาครับจังหวะนี้ โอ้โหครับ เปิดมากลายเป็นบ้านณัฐมนต์ครับ
ปีคิกครับรอสัญญาณนกหวีดจากผู้
ยิง ขึ้นแบบนี้นี่โอ้ได้ลุ้นเลยครับเมื่อกี้นี้
พบกันเร็วๆนี้แน่นอนครับบอล11คนU12ครับ
มาต่อครับ
ไปหน้าประตูลูกนี้ยิงเลยโอ้โหโดนหลอกหน้าประตูด้วย
มาแล้ว
ได้อยู่ตรงเส้นครับ
สไลด์ครับจังหวะนี้แม่
ให้ออกไป ดูของสเต็ปอัพตรงนั้นจะมีน้ำอยู่นิดนึง ใช้ทักษะในการเล่นเลยครับแหมมาลูกนี้ก็ยังได้อยู่ที่สเต็ปอัพกลับไป ครั้งหนึ่ง บอล
ประธาน Academy มาเองไหมครับมาครับนั่งอยู่ข้างสนามนี่แหละครับ
ของสเต็ปอัพ
<laughs> มีแซวมาแล้ว <laughs> มาตั้งแต่เช้าครับยังไม่ไปไหนครับยังบัตรครับ
ฝ่ายมาโดน
<laughs> ประธานใหญ่อยู่ในนี่ข้างสนามมาบอกมาเล่นๆครับแต่นัดแรกเองโอ้โหยิงกระจายเลยครับ
ตรงกลาง
ตอนนี้นี่มาต่อครับสมบัต
บอลมาที่ อาศัยป่า
ิชนะมานัดแรกเลยถ้าชนะนัดนี้ก็คือจ่าฝูงฮะ
ของโอ้โหลูกของเราดีนะครับ
เพราะว่าอีกคู่นี่อีกทีมนี่คือแพ้มาครับคือต้องชนะครับเพื่อจะเป็นงูกินหางแล้วครับ ใครมารับลูก
แดนไปข้างหน้าอาศัยป่างัดมาเอาเข้าที่สเต็ปอัพครับมีไหมจังหวะไม่ดี
พ่อมารับเหรอ โอเคโอเคไป
หลุดมาถึง
มาต่อได้ครับ
ออกไปเป็นบอลชุดของสเต็ปอัพอีกที ลูกกินแดนมา
มาได้
ยังได้อยู่
แหวกแล้วจังหวะนี้โอ้โหเบียดล้มเลยฮะ
เข้ามาตรงกลางแม่
เป็นบอลทุ่มของบ้าน
ผ่านบอลไปหน้าไม่โดนครับอาจจะได้อยู่สีดาเชิญกลับมาลูกนี้ไวหลอก1-2ถึงหน้าประตูได้ไหมจังหวะนี้หน้าประตูแม่คือที่ออกไปครับ
ทุ่ม บอลสมบัติครับ
เกมบุกครั้งแรกของสเต็ปอัพครับเข้าถึงหน้าประตู
มาต่อได้
บุกกดดันหน้าประตูโมงไปลูกนี้ได้ไหมเข้าถึงประตู ในป่า
กรรมการได้เป็นบอลของบ้านณัฐมนต์ครับ
โยกมา ลูกนี้บอลลงครับ อยู่ที่สเต็ปอัพหมุนเข้าไปอีกทีบอลถึงไม่ถึง เล่นแนวหน้าอาสายป่า
ยกยาวยาวมา เก็บได้
พามาแม่ไม่ถึงครับ
ไหลไปครับ
ยังได้อยู่สเต็ปอัพสเต็ปอัพอยู่ที่ริมเส้นโดนครับอาศัยป่าครับบอลขึ้นไป
หักเข้ามา เก็บไปได้ หักเข้ามาด้านใน
วิ่งบุ้งมามีใช้มือขวางครับกระสุนอยู่ตรงนั้น
แปะไว้ได้ครับแล้วแม่คืนหลังกลับไปครับ บ้านณัฐมนต์ ยกยาวยาวมา นี่ยกมาว่า นิ่งแล้วตอนนี้ฮะ
ที่บอลนี่น่าจะหน้าประตูแล้ว
เดินมาสั้นๆ
งัดโด่งลุกกันหน้าประตูแหมมีหลอกได้เอ้า
แต่มาได้
บอลลูกนึงแหมเคลียร์ทิ้งไปได้ครับโอ้โหช่วยกันครับแต่ว่า
เก็บไปได้ครับ ทุ่มเข้ามาครับสมบัติ Academy บ้านณัฐมนต์ เก็บมาได้โอ้มันดูดืดๆไปแล้วตอนนี้
สายป่าทุ่มมาว่าทุ่มผิดครับ
ทำได้
การทุ่มบอลต้องผ่านจาก หลังศีรษะนะครับ
กรรมการให้เป็นบอลของสมบัติครับ
แขนไม่สุดตัวตรงหน้าทางไหนทุ่มทั้งนั้นครับ
<laughs>
แป๊บหนึ่ง
นี่ยังมีบอกสมบัติ Academy สู้ๆครับ
เสีย
ออกพักครึ่งเชิญสัมภาษณ์ให้หน่อยครับสมบัติ
ลุกมา
Academy ใหญ่ที่สุดในโคราชครับนี่
ได้อยู่ริมเส้นจ่ายไปให้
เดี๋ยวมีเวลาจะไปสัมภาษณ์ให้ฮะ
กองหน้า21ไปแล้วได้ไหมไม่ได้พลิกบอลได้ไหมแหมลูกนี้เสียหลักลงไปครับเรายังได้ที่สุดครับ
ออกมา หักเข้ามาครับแล้วตัด บ้านณัฐนนท์
ผ่านบอลมาตรงกลางให้เพื่อน
บ้านณัฐนนท์ บ้านณัฐนนท์แม่
ไปซ้ายไปขวาครับตัวครับมุมโค้งครับ เสียลูกนี้ออกไม่ได้เคลียร์มาข้างหน้าโอ้โห ลูกนี้ครับ
เข้ามือผู้รักษาประตูครับ
ไม่ผมต่อครับ ออกมาเป็นอาศัยป่าเอ
ยกมาครับ
เสมอกัน0-0ครับ บอลออกมาให้เพื่อน คอยลำเลียงขึ้นมาอาศัยป่ามาแล้วซ้ายวิ่ง
เข้ามาครับ มุ่งมาเช็ดแม่จังหวะนี้
ตรงกลาง ที่ให้บอลมาโดนตัดบอลไม่ได้ครับแต่ครับเข้ามาตรงกลางครับผู้เล่นแนวหน้า
ปั๊มไม่ได้ครับจังหวะนี้
สามหมุนมาแล้วลูกนี้ทะลุช่องมามีจังหวะยิงไปลูกนี้แต่ติดเซฟผู้สาประตู
ทุ่มออกมาครับ
เสียใจดีแล้วครับของอาศัยป่า
จากหลอกสวยอะ ยิงก็ซ้ายโอ้โห
บอลออกมาทางขวา
ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับสมบัติ Academy
หลุดกันหน้าประตูหลุดไหมผู้เล่นของสเตปอัพยังได้อยู่ ไปตรงกลางก็ติดผู้เล่นของอาศัยป่า
กลางสนามครับใช่
ป่าขนาดริมเส้นมาไม่ติดผู้เล่นสเต็ปอัพครับ เสียออกมาได้ไหมขาดมาฝั่งนี้ บอลไหลไม่ออกครับไปได้ต่อครับสเต็ปอัพ
นี่ฮะกรรมการได้บอกเปลี่ยนตัวเข้าออกกลางสนามครับใช่
ผู้เล่นอาศัยป่าริมเส้นมาออกไปแล้วครับลูกทุ่มของสเต็ปอัพ
นี่เราจะโดนใบเหลืองได้ครับ
ถูกไหลเพื่อตรงกลาง
เป็นบอลต้องเตะชนะประตูของบ้านณัฐมนครับบ้านณัฐมนครับไปต่อไป
หลุดถึงผู้เล่น 13 ไปของสเต็ปอัพมาไหนลูกนี้ไม่มีเพื่อนครับ วิ่งตามช่องไปดีครับช่องไปเปิด แต่ถ่ายไปลูกนี้ก็มีลูกครับ
บ้านณัฐมนยกมายาวมาโอ้โหไปไหนแล้วระวังครับ
มาอีกทีก็เข้าทางออกสเต็ปอัพครับ หมายเลข4ได้ไหมไปไม่ได้คือหลังกลับมาตรงกลางยัดเข้าไปถึงเข้าติดผู้เล่นแต่ตั้งทียิงไกลลูกนี้มา
บอลครับบอล
ไม่ตรงกรอบ
ออกมาแล้ว
ยัง0-0ครับ
ทุ่ม
จ่ายบอลใกล้ๆให้เพื่อนครับอาศัยป่า จ่ายบอลแม่ลูกนี้ออกไป
เข้ามา ทุ่มมาได้ แทงมาเอาแล้วจังหวะนี้
สนามอาจจะแฉะลื่นครับก็อยู่ที่ทักษะของน้องๆนะครับในการเล่นพื้นสนาม
หักเข้ามาได้ครับ สมบัติ สมบัติ สมบัติ
ถูกไปลูกนี้ก็ออกหลังไปครับเอ้ายังไม่ออกครับขอติดตามครับโอ้โหอันนี้ธรรมชาติช่วยครับ
สมบัติ แตะสวยครับ เข้าขวาเข้ามาด้านใน โล่งๆ
ติดตามยังยึดยืนกันอยู่ตรงนั้นครับได้ไหมตรงนี้อาศัยป่าเคลียร์ออกมา
โอ้โห แน่นไปแล้วครับ
มาที่ผู้เล่น อยู่ที่สเต็ปอัพสเต็ปอัพมีจังหวะไหมเลี้ยงไปหาจังหวะไม่มีจังหวะยิงมาแล้วครับอาศัยป่าซ้ายดีขวาดีอาศัยป่าเป็นยังไงมาแล้วนี่โอ้โห
ยังมาได้สมบัติ สมบัติยกมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
แล้วเข้ามาไม่มีใครบอกครับแหม มาจากด้านหลัง
เอาง่ายๆเลยครับลูกนี้
นะครับ step up step up จับบอลแรกกับผู้สาวประตู
แม่
อาศัยป่าสุดพุทโดมา ลุ้นกันข้างหน้าเอาบอลลงได้พลิกมาเพื่อไม่เติมแต่จังหวะนี้จะติดผู้เล่นเอาลูกนี้ยังได้จังหวะยิงไปลูกนี้ติดเพื่อนเสียครับยิงทีนึงก็เข้าสองผู้สาวประตูครับแม่
โอ้โหสุดยอดครับตอนนี้ฮะ มาได้
พุทโดขึ้นไปลุ้นกันข้างหน้าประตู สเต็ปอัพได้อีกทีหนึ่งพลิกได้แล้วแต่
เป็นบอลของบ้านนฐมนครับ
บอลแรกไม่ดีครับ
เป็นบอลของบ้านนฐมน
ได้อยู่ที่สเต็ปอัพหมุนกลับไปตรงกลางโอ้โหโล่งทีเดียวตรงกลางแต่บอลแรกก็ไม่ดีพลิกบอลได้ไหมซ้ายขวาได้ไหมได้ไหมทั้งซ้ายมีทั้งขวามีเพื่อนวิ่งแต่ไม่ถึงครับไม่ถึงก็ยิงลูกนี้ยังติดเพื่อนของอาศัยป่าอาศัยป่าพาลูกขึ้นมาตรงนี้เลี้ยงทางขวามีเพื่อนหลงขอบอลไม่ให้ครับผมลูกนี้ยังติดที่อาศัยป่า
มาได้ ถึงเข้ามาครับ
อยู่ที่ทางซ้ายสเต็ปอัพ จับบอลได้เข้าตรงกลางขึ้นมาแล้ว
ปั๊มไม่ได้ หลาไปโอ้โหสไลด์จังหวะนี้เลยแล้วบอลจะไม่ออกออกไหม
ซ้ายแต่บอลไม่เป็นใจครับไหลช้าไปนิดนึงเข้า
กรรมการบอกออกไปแล้วครับเตะมุมครับเตะมุมของสมบัติอะคาเดมี่แล้ว
ผู้เล่นของสเต็ปอัพขวางสนามมาก็ไม่ไปออกซ้ายลูกนี้เป็นลูกของ อาศัยป่า
ยิงได้ครับยิงแล้วแต่วันนี้
ป่าทุ่มขึ้นมา
กรรมการได้เป็นบอลของนนทนนท์ครับ
ไปทางมาตรงกลางโดนส่งตรงกลางครับสเต็ปอัพสเต็ปอัพขึ้นมาให้เพื่อนแม่จับบอลก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับสนามไม่เป็นใจจริงยิงไกลลูกนี้เป็นยังไงว่าเข้าซองผู้รักษาประตูเรียบร้อยครับ
บ้านนนทนนท์ครับ ทุ่มเข้ามา ระวังลูก ยังคงเป็นบอลของบ้านนนทนนท์ครับ
ถ่ายบอลออกมาให้เพื่อนครับอาศัยป่าขนาดเส้นมาถึงไปโอ้โหลูกนี้บอลมาไม่ได้ตั้งตัวครับ
ทุ่ม
อยู่ที่สเต็ปอัพเอาอยู่ที่อาศัยป่าอีกครั้งหนึ่งมาแล้วครับกระชากหลุดมาถึงเล่นผู้รักษาประตู ออกทางขวามา
เล่นสั้นๆของสมบัติอะคาเดมี่
กลับมาอีกทีหนึ่ง ยังไม่มีจังหวะจะจ่ายไม่มีจังหวะจะยิงครับเข้ามาตรงกลางอีกทีหนึ่งมีจังหวะล็อกหนึ่งทีผู้เล่นของสเต็ปอัพก็เข้ามาเรียบร้อยครับ
แทงเข้ามาตรงๆครับจังหวะนี้โดนดักได้ เข้าทางนนทนนท์นนทนนท์มา นนทนนท์มาเข้าไปได้ครับ
ตัวขาดซะแล้วครับลากไปลากมาครับลากผ่านไป ผ่านมาก็ไม่มีใครได้ยิงครับ มาดูครับอาศัยป่า มาในนัดนี้ครับใส่สีแดงเหลืองนะครับเครื่องจับสีแดง
ทุ่มเข้ามาครับสมบัติอะคาเดมี่
ยังไม่ทำงานครับยังไม่ทำงานในนัดแรกกันแม่เหลืองก็คือเต็มสนาม ในนัดสองนี่แดงเต็มสนาม มีหลายชุดครับมีหลายชุดขอบคุณสปอนเซอร์ครับชุดทำการแข่งขัน แม่วันนี้เราอาจจะเริ่ม late ไปนิดหนึ่งครับก็พอดีกับเวลานะครับ
แทงมาจังหวะนี้
17 นาฬิกา พรุ่งนี้เนี่ยเราจะเริ่ม3 โมงก็ไม่มี late นะครับไม่มี late เพราะว่าจะมีพิธีปิดมอบถ้วยด้วยนะครับ9 โมงนี่ต้องทิ้งความแล้วเอาแล้วครับว่า เล่นเอาแม่ผู้รักษาประตูนี่เสียจังหวะเสียเยอะเลยเอาป้าคนไว้ทีนึง
ไม่ได้ครับ ผลักมาได้
แดงว่าไง อาศัยมาเอาแล้วก็จับบนยังเคาะไปเคาะมาเอาแล้วก็เสียท่าให้
วงเช็ด ยังเป็นบอลของ มาได้ครับเอาเราเทียบได้
up step up step up เอาไปยังไง ไปยังไงครับเคาะไม่เอาโดนดักโดนบีบแล้วก็
ผลักมาครับ แทงออกมาแล้วขวาเอาเราเทียบได้แล้วครับแบบนี้
วันนี้ก็แม่
เอาซ้ายแล้วโอ้โห
จังหวะกระแทกกันก่อนครับผู้ตัดสินก็ให้เป็นลูกฟรีคิกของอาศัยป่า
ไม่ตรงครับจังหวะนี้ครับ
ผมต้องมาลุ้นกันหน้าประตูแล้วครับ
ยกยาวยาวมา
เป็นการคัดเลือกที่หนึ่งที่สองในสาย F นะครับในสาย F ถ้าเป็น
โอ้โห หมดชิป
ที่สองในสาย F นี่ไปเจอกับ คาราฟา นะครับ เจอกับคาราฟาเนี่ยเป็นที่หนึ่งในสาย F นี่ จะไปเจอกับที่สองในสาย G
ทุ่ม
นะครับเป็นที่สองในสาย G ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นทีมไหนครับ
มาแข่งกันอยู่ฮะฝั่งโน้น
ครับตอนนี้กำลังค้นหาอยู่เอาดูต่อครับสีแดงว่าไงเครื่องจับสีแดงแม่
มาได้ เอาแล้วครับ พิงสวยครับสมบัติ
เอาย้อนกลับไปทีเอาแล้วจังหวะนี้
โอ้โหออกตัวล้อปี โอ้หนัก
สองคนสองคนสองคนแม่
เตะเข้ามาด้านในครับ สมบัติไม่ได้ครับ ยังพิงไม่อยู่
เป็นอย่างนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยสงสัยจะ ล้มไม่ได้แล้วครับเพราะว่าต้องแข็งแน่ๆ ทีมตอนนี้ยังพอเล่นได้ครับแต่ว่าตามที่มันเห็นเนี่ย
ยก มาโอ้โหระวังครับระวัง
นี่ คิดว่าคงจะ เป็นรอยไถแล้วนะครับคิดว่าเป็นรอยไถแน่ๆ
ยิงจังหวะนี้โอ้โหเซฟครับ
เท้ามันเยอะแยะ
โอ้โหเต็มเต็มไปจังหวะนี้ แม่ยังนำแค่สกอร์เดียวครับสำหรับสมบัติ Academy
เอามาดู เคสนี้เคสนี้ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์
มาได้มาไหลไหลเข้ามา
มาจะค้นหาผู้ชนะในการทักจุดโทษหรือเปล่าครับแข่งมาที่ว่า
เข้า
ลงมาแล้วผู้รักษาประตู
ยิงจังหวะนี้ไม่ได้ครับแม่
ว่องไวจะว่องไว แล้วก็หวดยาวๆเลยสวนทางสวนทาง
ยกยาวยาวมา
แล้วผู้รักษาประตูเอาทำได้นั้นก็ทำไม่ได้ แม่ผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งนี่ใกล้เคียงกันมากครับใกล้เคียงกันมากเอาละครับสุนัขคุ้มครองก็เปลี่ยนสีมาแล้ว เปลี่ยนสีมาแล้วเนี่ยมาตอนเย็นในสีน้ำตาลอ่อน
ลำเลียงออกมาครับ
สถิต
ครับ
ยกมาจังหวะนี้
ตอนเช้าเจ้าไข่ตุ๋นเจ้าไข่ตุ๋น
หักเข้ามาด้านใน
ตอนนี้เจ้าไข่เค็ม
โอ้โหถลำไปแล้วครับแล้ว ทันไหมไม่ทันแล้วครับบอลออกข้างไปแล้วครับกลายเป็นบอลของบ้าน ณฐมนครับ
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
โอ้พักไม่นานก็พักไม่นาน
ทางเทวกรรมการเดินถึงกันแล้วก็เป่าเลยครับ
ทุ่ม หักเข้ามาครับ ได้ ยิงจังหวะนี้ไม่ได้ครับยิงจังหวะนี้ไม่ได้ครับโอ้โหเหนียวเหลือเกินครับผู้รักษาประตู แล้ว โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นสมบัติ Academy ครับนำ บ้านณฐมนอยู่1-0ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อครึ่งเวลาหลังครับ มาต่อกันในครึ่งเวลาหลังครับสมบัติ Academy ครับแหมบุกเยอะก็จริงครับแต่ยิงได้ประตูเดียวครับในครึ่งแรกครับ มาลุ้นกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับจะมีสกอร์บวกเพิ่มหรือไม่ฮะ ขึ้นหลังกันไปครับสมบัติ Academy โยกออกไปทางกลับขวา ไหลมา ยกแล้วโมงเรียบร้อยครับโอ้โห อยู่ถูกที่ถูกเวลาเลยครับ 2-0 ครับลูกนี้ อันนี้มาเรื่อยๆใช่ไหมครับนี่ โอ้โหครับตอนนี้ฮะ สมบัติ Academy ฮะนำบ้านณฐมนไปแล้วครับ 2-0 ครับตอนนี้ โอ้เรื่องใหญ่แล้วตอนนี้ครับบ้านณฐมนครับ โอ้ไปต่อครับสมบัติ Academy สมบัติ Academy แตะยาวไหมแล้วแหม่บอลออกไปแล้วครับ กรรมการให้เป็นบอล ตั้งเตะจากหน้าประตูของ บ้านณฐมนครับ บ้านณฐมนครับ แล้วจังหวะนี้ฟาวล์
แจ้งนะครับพรุ่งนี้ครับที่หนึ่งสายดีครับที่ไมค์คาเดมี่เจอกับที่สองสายอีทีมพร้อมเพื่อนนะครับเมื่อกี้นี่แจ้งผิดไปนะครับไล่ตามสายแล้วนะครับ ไม่เข้าใจก็มาถามนะครับเพราะว่า เช็คคนผิดนะครับเช็คหัวผิด นะ
ยกมาจังหวะนี้ครับ
ดูเกมนะครับว่า ถึงเวลาหลังนะครับมายังไม่ทราบยังไม่รู้ว่าอาศัยไปนะครับสเต็ปอัพ
ยกมาจังหวะนี้ครับพี่ไม้
FC ใครจะเป็นที่หนึ่งใครจะเป็นที่สองในสาย เป็นที่หนึ่งในสาย F เนี่ย ที่หนึ่งในสาย F เนี่ยจะเจอที่สองในสาย G นะครับจะเจอที่สองในสาย G สาย G ก็มี BS Soccer บ้านนภดล แล้วก็ร่วมทีมอีกทีมหนึ่งก็คือ
เป็นบอลทุ่มของสมบัติ Academy
นะครับ
ทุ่มเข้ามา
มา
โยกมาจังหวะนี้ครับแม่ไม่เอ้า
แม่สเต็ป เข้าไปปั๊บแล้วมาอาศัยป่าลูกนี้ก็ชาตินี้ไป ยังไง
เข้ามาได้
ผมเรียนแข่งที่ไหน
มาครับ โยกแล้วโอ้โหสลับแม่
เปิดเกมขึ้นมาของ แล้วเอา ลงไป จังหวะนี้ก็
เก็บไปได้ครับ
แต่นี้เราไปต่อผ่านไม่ผ่าน
ขึ้นหลังกลับมา
สเต็ปอัพครับหลุดมาได้ไหมเอาแล้วก็หลุดมาหนึ่งด่านที่สอง แล้วก็หักเข้ามาโดนดักไว้ได้ทีนึงไปแล้ว
เปิดมาจังหวะนี้ครับ
ติดเครื่องแล้ว
สมบัติ Academy
โยกซ้ายโยกขวาแล้วแทงทะลุมาติดฝั่งอาศัยปากโค้งลูกนี้แม่
เตะปืนออกไปครับ
เอาเกินไปก็เป่าเกินไป
โยกเข้ามาด้านในเรียบร้อยไปโอ้โหเรียบร้อยไป เรียบร้อยไป
ไปได้ไหมไปได้ไหม
ยังไม่ได้ครับ
แล้ว แม่ล็อกมาอีกทีนึง
หักคืนมาเก็บได้
สเต็ปอัพแม่ทีมจากต่างประเทศก็ชื่อสเต็ปอัพ
ปรับอัพแล้วแถวสอง
แม่
ยังได้อยู่ครับ
สเต็ปอัพ
ไหลออกไปแหม่
เอา
กลายเป็นบอลทุ่มของสมบัติ Academy
นี่ก็สองเจอหนึ่งเอาแล้วเอา
สมบัติ Academy ทุ่มเข้าไป เก็บไม่ได้ แล้วจังหวะนี้
แล้วเอา
แถวสองยังได้ครับ
เข้ามาตัวใหญ่
พิงไว้ จิ้ม
เดียวลูกนี้ไม่ขึ้น
ได้ แล้วปั๊มมันอยู่ครับ
แล้วไปกันต่อ
หักเข้ามา
ไปกันต่อ
ดักออกไปทางขวา
มีตัวช่วยหรือเปล่า
มีตัวข้างหน้าแล้วยิงเข้ามาดิ เรียบร้อยไปโอ้โหเอาจนได้ครับลูกที่สามครับ3-0ครับ มันไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วครับมาถึงตรงนี้ฮะ สกอร์แบบนี้ครับ มาเล่นเล่นแต่ยิงเรื่อยๆครับ
น่าจะเป็นอาบอลนะจ๊ะ อาเขียน
โอ้โหสุดยอดครับตอนนี้
อาบอล
สกอร์นำไปแล้วครับ
อ่ะดูกันต่อครับ
หักมาได้
คุณก็เปาคมกริชแก้วฟ้าแสนนี่ จากบุรีรัมย์ครับคุณเอก
พิงไว้พิงไว้
อ่ะสัญญาณมาสเต็ปอัพปั่นโค้ง
มาได้แทงไหม อยากไว้แหวกโอ้โหแหวกสวยครับ ปั๊มไม่ได้ปั๊มไม่ได้
ค่อยลุกค่อยลุก
หักมาออกมาตอนนี้ เอา
เดี๋ยวรอความพร้อม เพื่อนกันพร้อมแล้วก่อนนะครับ
นั่งครับให้นั่งก่อนนะครับอย่าเพิ่งลุกถ้าเกิด
แทงออกมา ยิง โอ้โหไม่ได้ครับ
ที่ศีรษะนะครับอย่าเพิ่งลุกครับให้นั่งก่อนนะครับแล้วก็รอเจ้าหน้าที่ทีมเข้ามาดูอาการนะครับ
อาจจะขาดไปสักช่วงหนึ่ง จังหวะปะทะเพราะว่า นะครับ แรงฉีดของหัวใจที่ ฟอกเลือดฟอกขึ้นไปเลี้ยงสมองอาจจะถูกตัด เพราะว่าในเรือปะทะ
ช่วงขณะ
ทิ้งไม่ได้
ก็เลยทำให้วูบครับพี่เฟิร์น
จิ้มออกมาครับโอ้ระวังครับ ระวังครับระวัง นี่ เตะมุมครับกรรมการได้เป็นเตะมุมของสมบัติ Academy ครับ ปัดเข้ามาแล้วเซฟได้ครับ
การเจาะบอลครับมาแล้วครับสเต็ปอัพยิงเลยโอ้โหลูกนี้ผู้สาตุแหม จะหม่งสวนก็ไม่เข้าครับ
กลายเป็นเตะมุมครับ
สามประตู ของอาศัยป่าขึ้นมาลูกนี้เข้าตรงกลางยังไปได้อยู่อาศัยป่าไปแล้วครับทางขวามีเพื่อนโอ้โหจ่ายลูกนี้แรงไปนิดนึง
ปั๊มจังหวะนี้แม่ แล้วจังหวะนี้กรรมการให้เป็นบอลตั้งเตะชนะประตูของสมบัติ Academy ครับ
ออกไปไกลเลยครับ ทุ่มครับลงทุ่ม
มาได้แล้วตอนนี้ช่วงท้ายแล้วแบบนี้ครับแม่
ลงทุ่มของสเต็ปอัพที่สี่
พรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบ8ทีมครับไม่ใช่ครับ
ทุ่มกินแดนไปข้างหน้าบอลหลุดมาถึงเข้าย้อนกลับไป
รอบ 14 ทีมครับ <laughs> รอบ 2รอบ 14ทีมรอบ7ทีมแล้วก็
สเต็ปอัพ FC อีกครั้งหนึ่ง
รอบรองรอบชิงครับและจะมีคู่พิเศษครับ VIP ฮะ
ทุ่มมาอีกไกล บอลยังลอยอยู่กลางอากาศสเต็ปอัพยังได้อยู่ไหมลูกนี้จังหวะนี้ถึงอาศัยป่ายิงแม่ติดผู้เล่นสเต็ปอัพเดี๋ยวมาข้างหน้าเป็นเกมรุกของสเต็ปอัพบ้างแล้วขึ้นมาถึงหน้าประตูถึงหน้าประตูโอ้โหยิงผ่านออกมาครับ
พรุ่งนี้จะมี VIP ครับในคู่พิเศษครับ
จังหวะทำเกมของทั้งสองทีมนะครับมีโอกาสทั้งคู่ จะจบด้วยยิงลูกโทษอีกไหม ไปทางขวาใกล้ๆ อาศัยป่าครับผู้เล่นตรงกลางลากขึ้นไปจังหวะติดตามนิดนึงเอาจะได้อยู่ที่อาศัยป่า
มาได้โอ้โห
เนี่ยบอลแรกไกลตัวไปนิดนึงครับ
สมบัติ Academy มาครับ แถงออกมา ไหลไปทางกาบขวา หักเข้ามาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ครับสกอร์ครับ สกอร์ไปเท่าไหร่แล้วครับ 4-0 แล้วครับ มาเล่นๆครับแต่ยิงเรื่อยๆครับ
ถูกไฟข้างหน้าตรงนี้
โอ้โหในช่วงท้ายแบบนี้เราคงไม่น่ามีปัญหาแล้วล่ะครับ
มาที่อ่าวติดที่สเต็ปอัพอีกทีหนึ่งอยู่ที่ผู้เล่นอาศัยป่าครับนี่นะครับ ผ่านปอนไป
ใส่ออกมาได้
อย่างได้ที่สเต็ปอัพ ทิ้งได้ไหมออกไปครับเป็นลูกทุ่มของอาศัยป่า ทุ่มเข้ามา ออกไปดีครับอยู่ที่สเต็ปอัพอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โหเปลี่ยนฝั่งเป็นฝั่งได้แม่นเลยไหมแม่นไหมไม่แม่
สเต็ปอัพงัดมางัด จะให้งัดหนีน้ำแล้วครับไม่ขึ้น
ไม่ดีครับ
วิ่งไกลๆหน้าประตูเป็นไงแม่หลุดเข้าหาผู้รักษาประตู
ปั๊มไม่ได้ หักมาครับ
เอาหลุดเอา
ทิ้งไว้ได้
จังหวะนี้ครับโอ้แน่นอนครับเป็นลูกสองจังหวะครับ
หักไว้
เนื่องจากผู้รักษาประตูอยู่ในการครองบอลครับแล้วปล่อย
เป็นมาได้ โอ้ระวังครับระวังระวัง ฟาวครับแหมกรรมการบอกฟาว
ลูกสองจังหวะแน่นอนครับ ตรงนี้ถอย5 เมตรครับน่าจะอยู่บนเส้นของประตูเลย แทงทั้งหมดแล้วครับ
เปลี่ยนตรงนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนโซ่ เปลี่ยนแล้วเข้าเลยเปลี่ยนเลย
ฉลับในจังหวะนี้ได้ไหมครับสมบัติยังเก็บได้
เป็นลูกสองจังหวะครับบอลต้องกลิ้งครับเหยียบไม่ได้ครับต้องกลิ้ง
ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
เหียลูกนี้ยิงเอาโหเอา คือถูกตำแหน่งมากครับ37ครับบอลล่ำมาครับโอ้โหมันเป็นทีเดียวครับโอ้โห ไม่เข้านะ บอลโดนหน้าเลยครับแต่เป็นบอลของอาศัยป่าครับขึ้นไปแล้วครับอาศัยป่าครับหน้าประตูหน้าประตูยังไม่ได้หน้าประตูอาศัยป่าอีกทีโอ้ไม่ได้ยังได้อยู่ที่อาศัยป่าอาศัยป่า
มาใหม่ครับสมบัติโอ้โห
เอ้สเต็ปอัพเคลียร์ที่ต่อไปมือจับรับเป็นลูกครับเมื่อกี้
มาเป็นพายุเลยครับตอนนี้สมบัติ Academy
โอ้ เบอร์37ครับยืนถูกตำแหน่งครับเมื่อกี้มึนเลยครับแต่บอลตัดหน้าเลย มาข้างหน้า
โอ้โห มาเล่นๆครับ
เติมแบบ
มาเล่นๆเลย
ใส่เอาไว้นะครับ37ครับยังไม่หายมึนนะเลี้ยงบอลไปตรงกลางลูกนี้ที่มาขวาหลายลูกได้ไหมมีจังหวะไหมไม่มีแล้วที่ขึ้นกลับมาไปเบอร์ 26ไป
โอ้โหเป็นไปได้ครับตอนนี้ฮะ
ได้ไหมอ่ะส่งไปที่36 อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ได้ช่วงท้ายแล้วแบบนี้ครับ
ได้ไหมครับไปคืนกลับมาคืนกลับมาจ่ายมาหน้าประตูลูกนี้ไม่มีอะไรเอาดูครับดูผู้เล่นก่อนครับ
ยิงครั้งหนึ่งครับฉลับแล้วแหมไปเข้ามือครับ
เจ้าที่ครับ โอ้นึกว่าหายไปแล้วครับเมื่อกี้37เกยืนถูกตำแหน่งครับบอลเต็มหน้าเลย
เปิดมาแล้ว จับได้เลยครับแบบว่านี้นิ่มๆเลยครับแล้วก็ข่าวเปิดออกมาแม่นๆ ยิงไว้ ยังได้ครับ ยกมาจากว่าโมงเช็ดครับแล้ว
ต้นเป็นการจบบอลครับให้ผู้รักษาประตู
ไม่ให้ออกด้วยครับอ้าวได้ด้วยครับแหมกลายเป็นเตะ
ผู้รักษาประตูเล่นได้ครับ
เป็นบอลทุ่มของสมบัติอะคาเดมี่ครับ
ไม่เล่นแล้ว สเต็ปอัพขึ้นมาเปิดขนาดเส้นชิงแดนมาหลักลายครับถึงด้วยครับ21มีจังหวะไหมล็อกที่ผ่านมาตรงกลางก็ไม่มีใครครับผู้เล่นอาศัยป่า
ทุ่ม ระวังครับระวังแล้วแหม่เท้า
จ่ายไปไกลๆเอาแล้ว
อะไรครับเนี่ยครับ
มีการเทปขึ้นมาในพื้นที่หน้าประตูครับ โอ้จังหวะนี้จิ้มเข้าไปครับออกนำแล้ว1-0ครับสเต็ปอัพ
จิ้มออกมาครับ
FC ตั้งกันใหม่ครับอาศัยป่าครับ
ยกออกไปทางกาบขวาครับ
เกมดีทั้งคู่ครับทั้งสองทีม หาบอลขึ้นมาขนาดเส้นมายังได้อยู่ตรงกลางเอาสเต็ปอัพเคลียร์ไหมเคลียร์ออกมายังติดผู้เล่นยังได้อยู่ที่สเต็ปอัพเตะทิ้งออกมาก่อนครับยาวๆมาเลยบอลหลุดมาถึงแดนของอาศัยป่าออกไป
หักเข้ามาด้านใน ยังไม่ได้ครับแม่ดีครับ
เป็นบอลเล่นจากผู้รักษาประตูครับ
ยิง เอ้า แต่กรรมการปล่อยเล่นต่อไปครับ แล้ว โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับในคู่สุดท้ายในสนาม2ครับ
ใกล้มาลูกนี้ครับอาศัยป่าเปิดไปหลังลาถึงไปถึงด้วยเปิดมุมหน้าจะเข้าทางนี้
เป็นสมบัติอะคาเดมี่ครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 6-0 ครับโอ้โหครับ เรามาตามต่อ
ไป
ใน
ก็หวดกันมาเรื่อย
รอบ